นี่
อืม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAWCall Channel กับเชียงใหม่ Day Three นะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่แถวโซน เชียงใหม่กันแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องกลับแต่เช้าเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไกลกันหน่อยนะครับเราจะไป <laughs> ไปแม่กำปองเออไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรเที่ยวบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะให้
อยากกินไข่ปลอมอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปแม่กำปองนะครับข้างบนมันก็คงมีคาเฟ่มีร้านอาหารอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันขึ้นไปดูก่อนว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างนะครับวันนี้คุมพี่เราไปส่งเรามีคุมพี่ไปส่ง ถ้าไปเองคงไม่ได้ไปเพราะมันไกลจัดๆเออ
มันไกล ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไปนะ
อ่า พอดีแบบวันนี้โล่งพอดีตารางโล่งพอดีก็เลยอ่ะไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่นู่น
อะไรพี่
นี่ ตอนนี้เราอยู่กันในโซนแม่กำปองแล้วนะครับเส้นทางเนี่ยจะเป็นเส้นทาง สองเลนนะส่วนเลนคือแบบตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็ประมาณหนึ่งนะเห็นแบบรถขับมาเรื่อยๆรถสวนลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
เออ
รถเยอะอยู่
ใช่แล้วก็ข้างทางนี้แบบจะมีพวกคาเฟ่พวกสวนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย เออมีแบบโฮมสเตย์มีรีสอร์ทค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะไปทางไหนนะคะ
นี่ไงเหมือนกันเลย
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าอุตสาชงที่บ้านนะครับ ขับมาถึงหน้าทางลงแล้ว เขาบอกให้ไล่กลับไปที่ลานจอด มันจะมีลานจอดของเขาอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นรถบริการคิวฟรี เออ ก็ไม่รู้ว่าขับขึ้นมาเพื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวมานั่งรถแล้วก็กลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ แต่ดูทรงแล้วคนเยอะนะ ดูจากรถแบบเมื่อกี้ คนเยอะอยู่ เออ เดี๋ยวไปรอดูกันที่ร้าน แวะขึ้นรถแล้ว แวะขึ้นคิวรถแล้วนะครับ เนื่องจากหน้าร้านมันไม่มีที่จอดนะเขาก็เลยเตรียมที่จอดรถไว้ให้แล้วก็มีคิวรถไว้รอเออเดี๋ยวก็นั่งคิวรถไปลงแล้วก็เดินลงไปคนเยอะนะครับเห็นคนมาเยอะมากแล้วก็รถจอดรออยู่เยอะมากไม่รู้ว่าไปร้านแล้วจะได้มีที่นั่งหรือเปล่านะ นี่นะคือบรรยากาศของอุตสาโฮมบริวอยู่ที่แม่กำปองนะครับบรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายนะฮะลมพัดเอื่อยๆได้ยินสายน้ำดีนะครับอาหารก็โอเคนะ เครื่องดื่มก็โอเคนะรสชาติใช้ได้เลยนะครับรวมถึงขนมก็รสชาติโอเคใครที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็มาลองแวะตรงนี้ก่อนได้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่หลายๆคนก็แวะมาคนเยอะนะแต่คนก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเร็วประมาณหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ ก่อนจะได้ถ่าย <laughs> สวัสดีแม่กำปองคนเป็นแสน
คนเป็นแสน
รถแบบเออ
คนเยอะไปไหนคะ
ถ้าเอารถมาเองอะไม่แนะนำเลยนะถ้าเอารถมาเองอะคือแบบ ไม่มีที่จอด ไม่มีที่จอดรถเลย
คนครึ่งเชียงใหม่มาอยู่แม่กำปอง
คือในเมืองเชียงใหม่คนไม่มีแม่งมาอยู่นี่หมดเลย ดูดิ
เออ น่ารัก แต่ต้องตัวใหญ่นะเนี่ยขับรถแบบนี้
ไป เดี๋ยวเราค่อยไปหาร้านกินข้าวกันนะครับแถวนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเป็นระยะระยะเพราะว่ากล้องใหญ่แบตหมดไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่แบตหมดเมมเต็มไปแล้ว นะไม่ได้เอาเมมมาเผื่อก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายไปก่อนแล้วกันนะ
สามบาทสามบาทนะเจ้า
ไหนให้ก็ซื้อมาแล้ว แวะชิมก่อนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเราค่อยไปเดินดูร้านกาแฟแล้วกัน
ร้านกาแฟอีกแล้ว
ได้ข่าวว่าเมื่อ
มีแต่ร้านร้านกาแฟอะ
เมื่อกี้เพิ่งกินมาเป็นไข่เจียวใบตองนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆไข่ป่า เค็ม แต่ใส่ซอส
ใส่ซอส
เอา
ใส่ซอสเยอะเค็ม
ก็เขาถามว่าจริงใจไหมใช่นะ
แต่ตุ่ม
น้ำเงี้ยวปักกิ่ง
ข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวนะครับ อืม
นายชิมบ้างดิ
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่คุยกันก่อนเหรอ เฮ้ยเข้มข้นกว่าร้านป้ามณีมุนีที่กินอยู่ตรงบกสอีก
ใช่ป้ามณีแล้ววะ
ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเข้มข้นใช้ได้ เดี๋ยวขอชิมน้ำเงี้ยวหน่อยนะ
เขาปรุงไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ใส่มะนาว
เรา
อย่างเดียว
original อยู่แล้ว น้ำเงี้ยวรสชาติกลางๆ แต่ข้าวซอยเด็ดมาก เข้มข้น จี๊ดจ๊าดเส้นทางนี้ก็มีแบบของกินตามรายทางเยอะแยะมากมาย ถือเดินกินได้เป็น street food อย่างหนึ่ง
รู้ขาดเวลากินตลอด
มาแล้ว มาแล้วไส้ย่าง นี่ดู เออ
เออ
อยากกินมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้กินสักที มาได้กินอยู่นี่ บ้านๆเลยบอกเลยบ้าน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  ผมอยู่เลยไส้จิ้มให้เขาสักหน่อย <laughs> ไปดีกว่าเว้ย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงน้ำตกแม่กำปองนะครับ คือมันขึ้นมาอีก ขึ้นเลยพวก โฮมสเตย์ขึ้นมาอีกนะครับ นั่งรถขึ้นมา ยี่สิบบาท ถ้าให้เดินขึ้นบอกเลย ไม่ไหว ตายแน่ๆนะครับ มีวงเล็บว่าสูงชันมากๆ จุดชมวิว นู่นเลย ดูทรงแล้วคงสูงชันมากๆจริงๆ ว้าว น้ำตกแม่กำปองนะครับ คือมันขึ้นไปอีกอ่ะ ขึ้นไปอีกไม่รู้ว่าขึ้นไปไหน เราจะพาทุกคนไปเท่าที่ไหวนะครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ไป วาร์ปอีกรอบ
ใครจะพอแค่นี้
อันนี้คือขึ้นมาอีก step นะครับทุกคน แต่ประเด็นคือมันไปได้อีกอ่ะ นู่นน่ะเห็นไหมทุกคน เห็นมันมีคนเดินขึ้นไปไหม แต่ขอไม่ไปนะ เฮ้ยแต่แค่นี้ก็สวยมากๆแล้ว เนี่ยข้างหลังเนี่ย สวยมากๆ อากาศเย็น ค่อนข้างอันตราย ชัน เดี๋ยวเราคงไปร้านคาเฟ่ข้างล่างนะครับ สักร้านหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอพักให้หายเหนื่อยก่อน <laughs> บายบาย ตอนนี้เราอยู่กันที่อิงดาวนะครับ แม่กำปอง ร้านอิงดาวก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะฮะ อยู่นี่แหละ อยู่ด้านบนๆนะ วิวด้านนอกนะครับ มองออกไปก็จะเป็นวิวหลังคาหมู่บ้าน แม่กำปองด้านล่างนะ บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแดดเริ่มแรงแล้วนะความหนาวเริ่มลดลง เพราะมันเริ่มบ่ายๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมีของให้ชิมกันอีกนะ มีเค้กอะไร สั่งอะไรไป
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กพี่กันสั่งเลมอนชีส
แล้วก็มีอะไรนะพีชโซดา เดี๋ยวมารอดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อยากกินไส้ย่างอยู่แล้วอ่ะ เดินไปน้ำตกเมื่อกี้แบบไส้ burn หมดแล้ว
อยากกินไส้อั่ว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะซื้อไส้อั่ว
เออ อ่า บมาแล้วของกินของเราเริ่มจากของที่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเปรี้ยวก่อนแล้วกันนะฮะบลูเบอรี่ชีสพายใช่ไหมบลูเบอรี่ชีสพายใช่ไห่ม
ใช ใช่
นี่มันสายกินชีสเค้กนี่หว่า
ซื้อชีสเค้กทุกร้าน
อืมชีสเค้กเข้มข้นหนาบลูเบอรี่ไม่ได้หวานมากต่อกันที่เลมอนชีสเค้กอีกแล้วชีสเค้กอีกแล้วเมื่อกี้แอบเลียแยมมาแล้วเปรี้ยวปี๊ดลองอันนี้ดีมีความตัดเลี่ยนได้ดีอ่ะเปรี้ยวแต่วันนี้ที่เราสั่งมานะจ๊ะพีชโซดา
ทำไมไม่คนดีๆอ่ะ
ไม่เห็นพีชเลยวะ
ก็ไม่ได้คนนะ
อ่ะชิมมาตั้งนี้แหละก็สดชื่นขึ้นมาหน่อยถือว่าแค่นี้แล้วกันนะสำหรับอิงดาวแม่กำปองขอเรียกว่าสามสองหนึ่งไส้อั่วยายคุมอ่า
เอ้า
อืม
อ่า
อร่อยอยู่บนบนเป็นร้านเล็กๆอ่าร้านเล็กๆข้างวัดตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
อยู่ข้างวัด
Rustic and Blue นะครับที่นิมมานซอยเจ็ดเอ่อเรามากินอาหารที่แปลกแตกต่างออกไปจากที่เราเคยกินกันบ้างนะครับเป็นอาหารฟิวชั่นนะฮะหน้าตามันก็จะแปลกๆหน่อยนะไม่คิดว่าแบบเออมันจะเอามารวมกันกินได้อะไรเงี้ยเมนูก็จะแบบแปลกๆอย่างเช่นแบบไก่วาฟเฟิลอะไรเงี้ยเราสั่งไก่วาฟเฟิลไปแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะหน้าตามันจะแปลกจริงไหมจะอร่อยเปล่าอ่ะเพราะเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันใหญ่มาก
ดีไม่คนอีกอย่าง
ใหญ่มากเฮ้ย chicken and waffle อย่างใหญ่อย่างใหญ่แล้วก็จะมีวัฟเฟิลนะครับแล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับน้ำเกรวี่นะมีมะนาวมาให้ด้วยนี่เขาบอกเป็น signature นะครับจากที่ค้นหามาว่าเมนูเนี้ยน่าจะอร่อยมาก
แข็งหรือเปล่า
ๆไก่เป็นแบบไก่ไม่มีกระดูก
อ๋อ
เป็นแบบทอดกรอบๆก็ดูไม่แข็งนะใช่ไหมนี่นะ ซอสจะเป็นกลิ่นมิ้นท์นิดๆอ่ะ เฮ้ย อร่อย เข้ากันยังบอกไม่ถูก เออ แปลกดี อร่อย อร่อย งับ
ร้อน
ร้อน
ก็มันหวานอ่ะ
เออ ซอสมันหวานนะ เฮ้ย โดยรวมถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่อยากลองแบบประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ เออ แปลกตาดี โอเค เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งนะครับ พาสต้าทัฟเฟิล อ่ะ ให้รีวิวอ่ะ
ไม่รีวิวอะอยากเจาะไข่
อ่ะเราเจาะ
ไม่เห็นแปลกเลย
อยู่ตรงกลาง
อ่ะเป็นยังไง
สีหน้าของคนอยากเจาะไข่เยิ้ม ไม่เยิ้มเฉย Black Truffle Pasta ยังหอม
สายหน้าอย่างเดียว <laughs> มีอะไรวะ <laughs>
ถ้าคนชอบทรัฟเฟิลนะ สุดบอกเลย อบอวน กลิ่นมันตลบอบอวน นี่คือทรัฟเฟิลนี่ล่องลอย อร่อย อร่อย แต่ถ้าคนไม่ชอบทรัฟเฟิลนี่ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ เพราะกลิ่นมันค่อนข้างแรงนะครับ มีชีสมากลมๆนะกลิ่นทรัฟเฟิลลอยๆ เฮ้ย อร่อย มาลองดูกัน ไปจะขอเวลากินก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันสุดท้ายของทริปเชียงใหม่นะฮะ ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้นะครับ ไปเหนื่อยตอนเดินขึ้นลงเนินอยู่แม่กำปองอะนะฮะ แต่ก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครมีที่เที่ยวอันไหนแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็เราจะไปเที่ยวกันอีกนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย